มาดิเพิ่นเดี๋ยวลงไปพื้นก้อนระดับแรกอยู่ตรงเนี้ย
มาดิเพิ่นเดี๋ยวลงไปพื้นก้อนระดับแรกอยู่ตรงเนี้ย
เออนั่นแหละครับผมท่านไหนต้นทางเพราะว่าสิได้ดูดีบ้างไม่รู้ บ่จักหนาได้จะว่าไผเป็นไผเด้อ นี่บัน อันปู อันนั้น หวย
เชิญพี่น้องเฮามาโดนแล้ว ตั้งแต่มื้อเช้านี่นะครับ
ว่าจะไปแล้วเนี่ย ได้ยัง เป็นลึกนะครับท่านนะครับ สาวงามนะครับถือ
วันนี้จะให้เดินไปถึงไหน
ถือช่างป้ายนะครับสาวงามนะครับถือช่างป้าย ถือไงเงานะครับ สวยงามนะครับพี่น้องครับ ติดตามด้วย ภาพนะครับ
สวยๆนะครับ
พี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่ บรรยาของเรานะครับขบวนต่อไปกับเป็นแม่บ้านนะครับแต่งตัวสวยงามนะครับถือธงที่ธงนี่ ก็ถือนะครับทุกคนนะครับ
เอากับผู้ไทยเล่าแน่ ดอกไม้เชื่อมหลายเนาะหยุดไทยให้มันนั่นขบวนเพิ่น ไปทำแม่เพิ่น
ขอฝากนะครับขอฝากทุกคนพระเจ้านะครับ
รถนี่ก็จอดอยู่นี่แล้วรถนี่ก็จอดของรถรถพาก็ถอยของ
นะครับขอฝากด้วยนะครับ พระเจ้า
จังลม
กินพอดีกินได้นะครับพี่น้องครับจ่าหอนะครับจ่าหอ
เชิญเชิญเชิญครับเชิญเชิญ
นะครับเอามาร้อนๆกินไอติมหวานๆนะครับอร่อยอร่อยนะครับ ไอติมก็เป็นไอติมกะทิของ คุณสมควรคุณพจนี มาหรือยัง ยังไม่มานะครับด้านนี้เยอะแน่ๆนะครับ เอาเฉพาะที่กินได้นะครับเอาเฉพาะที่กินได้พุละอันพุละไปนะครับยาฮอนะครับเจ้าของสิ่งคุณสมของผู้ที่จัดมานะครับเจ้าภาพนะครับ เอาบุญต้องการมือนี่นะครับเพิ่นลงทุนมาหลายนะครับลงทุนมาหลายๆมาเพื่อมาที่เฮ็ดงานให้พี่น้องได้อยู่ได้กินนะครับได้หลายคนนะครับเป็นมากันนะครับ ลงทุนมาตลอดพี่น้อง เอาพนักงานไฟดาวที่ได้รับแต่งตั้งมานะครับ ที่อยู่ในนี้เฉพาะพนักงานนะครับพี่น้องครับเขาพิจารณาหลายๆนะครับถ้าเขามาหลายมันถึงมุนนะครับถึงมัววันเถาครับเดี๋ยวเฮ็ดยากนะครับพนักงานให้กับบ่คล่องนะครับ
นะครับคงจะเป็นโซนเกตนะครับเกตองค์พระ แต่คงที่เอามาไว้เพื่อพี่น้องเขาจะได้ ซื้อธูปเทียน
เอาอย่างเจ้าไงสังไงพระพุทธศาสนานะครับคำตูมนะครับเป็นหลักคำตูมของพระพุทธศาสนาของวัดตะวันของเรานะครับ
ไปปิดทอง
ไอ้เรื่องที่ว่าครับ เพื่อท่านนะครับเพื่อออกจากจังหวัดนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณท่านด้วยเป็นผู้ใหญ่ภาษาไทย ขอบคุณหลายครับพี่น้องครับคือมาร่วมทำบุญทำทานมากมายนะครับเด้อให้ ลูกหลานเขาจัดให้เด้อนะครับ เอาไม้สอยนะครับจะได้กับไม้สอยใส่ไม้สอย
ไม่เป็นไร
หาของอยู่ครับหาของอยู่
อันนี้เหนื่อยเหนื่อยแบบสนุกแล้ว
ของกระหลายนะครับของกระหลาย
เหนื่อยแบบมันแล้ว
ของกระหลายนะครับคนกระหลายก็เลยอยู่จังน้อยนะครับ
นี่
เอาใจเย็นๆใจเย็นๆใจซื้อบัตรครับซื้อบัตรซื้อบัตร
ใหญ่ไม่ว่าอย่างยิ่งใหญ่
ซื้อบัตรครับซื้อบัตร แต่บัตรไม่เป็นไร
ทีมรถเครน ทีมรถเทรลเลอร์มันเป็นทีมเดียวกันคนขับมันบริษัทเดียวกันเพราะนั้นมันต้องช่วยกันเทรลเลอร์เนี่ยก็มีลูกน้องแต่ทีมเทรลเลอร์เนี่ย
นั่นนั่นนั่น เลย
เขาไม่ทำอะไรก็ได้เขาเพียงแต่จอดเฉยๆก็ได้แต่ว่า ทีมเดียวกันผมขอว่าคุณต้องช่วยด้วยก็คือช่วยมัดสลิงช่วยดึงสลิง
เอาจังที่พนักงานจิ้มไม่เข้ามาเด้อ
เนี่ยรถเครนก็ต้องมาช่วยรถเครนก็คือเขาเป็นคนดึงสลิงแต่รถเครนก็มีคนเดียว
ให้มีบัตรแล้วก็จิ้มไม่ให้
เราต้องเอารถเทรลเลอร์ไปช่วยเพราะเรา
เอาจิ้มไก่ขึ้นกันก่อนบัตรไปก่อนนะครับจะค่อยโจกจะค่อยเงิน ให้หลายๆนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาเห็นบ่ทันแล้วนะครับเห็นบ่ทันแล้ว นะครับขออภัยหลายๆนะครับ
ไป
แต่ต้องคุณเป็นของโลกไฟครับพี่น้องครับ
แห่รอบอำเภอบรบือ
ใจเย็นๆจังน้อยนึงนะครับใจเย็นจังน้อยนึงนะครับพนักงาน
นะครับที่การ รับบิณฑบาต นะครับ 4,576 บาท นะครับเงินบิณฑบาต นะครับเพื่อพี่น้องเข้าที่ ส้มได้ติดปิดทองนะครับ หลังจาก มื้อนี้นะครับไปจนกว่าถึงเฮานะครับที่ได้ร่วม
ที่น้ำมัน
สอยดาวกันกุศล นะครับพี่น้อง จะได้กราบคงที่
เบอร์ 3 แป้งเภสัช
ซอยอุดหนุนนะครับซอยอุดหนุนทางสอยดาว
เบอร์3แป้งเภสัช
ซึ่งรางวัลนะครับรู้สึกว่าจะหลายพอสมควร
เอ้าแล้วคุณสีแหลม
รางวัลในการสอยดาว
นั่นละน้ำมันลงไป
ตรงนี้ก็
ลงไปใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ
หลาย
สิขัดเป็นขัดเป็นด้วยครับขัดเป็นด้วยนะครับ แต่ต้องขอให้พี่น้องนะครับพนักงานของเรากันหน่อย เอ้าไปทั้งเก้าอี้ดิ เราได้มาตั้งนางว่าเก๋เอาหน่อยแม่เนาะ
ยกตู้บริจาคลงไปข้างล่าง นะครับเริ่มตั้งแต่บัดนี้นะครับเขาจะได้ บริการในการ บูชาดอกนะครับ
ได้ก็ดีชาวบ้านจะได้ปิดทองปิดอะไร
โดยจะเป็นทั้ง ตัวองค์พระว่ากับพวกสิ่งเขาที่ เวลานะครับ
ใส่ใต้ฐานนะโอเค โอเคโอเค เออใช่มันอ้อม
นะครับไม่ใช่บอกกับจ้าผู้ใดเป็นผู้ใด จ้าผู้ใดสิเป็นผู้ฉี่ผู้นับเป็นผู้เบิ้งเบอร์นะครับ มันเสียเอาไปให้เจ้าตัวผู้ถือนะครับพี่น้องอยู่ทั้งนอกเรื่องแกงยืดไปได้หรอเนอะ พระเยซูว้าโธ่ โอ้ย เอาเงินขึ้นไปขึ้นไปเอาขึ้นไป ตัว ลูกหลานเท่าพี่น้องเหลือไปไหนทัวร์เพิ่งทางลูกยับไปครับทุกบาทสุขตางของท่านที่ทำบุญ20 บาทมื่อนี้นะครับ เป็นหล่อไหลครับ เขาวัดเขาว่าเมื่อสุบาทสุสลึงครับพนักงานเฮาบ่ได้ค่าจ้างจ้างบาทครับผู้ได้ดีครับ มาทำโดยจิตศรัทธาทำโดยจิตอิสระ นะครับ เพื่อที่หาเงินเขาวัดอย่างเดียวครับ พี่น้องก็โปรดเข้าใจโปรดเห็นใจด้วยนะครับอย่าว่าลูกว่าหลานนะครับ เอาพันโลบอกอีกแล้วนะครับอ๋อคนน้ำสมตก เอา นะครับ เพชร ดวงสั้นใดเดสั้นนั้นพี่น้องครับ ก็เข้าใจนะครับว่าต่างมุ่งหวังว่าตู้เย็นนะครับจักรยานหรือว่าสิพองง่ายๆนะครับ ดวงเข้า74สมุนที่น้ำเหมือนควนสมุนที่น้ำควนอธิษฐานเอานะครับอธิษฐานเอา ซื้อบัตรก่อนนะครับซื้อบัตรก่อนนะครับบัตร
ให้เอากุญแจมาด้วยนะกุญแจลูกนึง
นะครับ พี่น้องทำบุญนะครับล้นหลามเสียเหลือเกินนะครับปีนี้นะครับ คาดว่าจะได้เงินของวัดขันของยังเหลือนะครับมือไม่อีกนะครับขันของยังเหลือนะครับขันพระท่านเหมิด นะครับ แล้วก็ทางขอบคุณหลายๆนะให้จัดของให้พี่น้องขมักขมิ้นบริการพี่น้องยี่นี่นะครับของที่เห็นนะครับนาค่าตาผู้ได้เป็นไผ่นะครับนี่แหละเงิน เรื่องแหละครับละเมอส่วนหน้าแล้วนะครับ
แล้วใส่
อ้าวพันลมไปแล้วลุงโตพยิบุญจ๋าป้าพยิทายโยบุญจ๋าเราไปอีกแล้วพันลมโอ้ คือเต็มแห้งไปได้พัดลมอีกแล้ว ไปอีกแล้วพัดลมอ่ะเอ้าแล้วบางทีเด้อวิธีเปิดพัดลมบอกกันเด้อวิธีเปิดพัดลมเปิดเป็นถือทิศถือทางนะครับพัดลมนั่นนะ
อาจารย์สบายใจ
เฮ็ดจังไหน
มั่นใจ
แม่มาเนี่ยนะครับมือแรงมากสี่ทีมซ้ำนะครับ บริการเต็มที่นะครับจัดของแกยังให้พี่น้องนะครับเต็มที่บริการ
บริจาคก็ได้ครับ โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วเพื่อนได้แล้วได้นะจบแล้วทำที่ จานใส่รถคันก่อนเลย
แม่หยังดอกได้
นี่แหละ
ขันน้ำไหลแบบ
เอาใส่ไป ตัวนี้เลย กุญแจอ๋อที่ใส่แล้วนะโอเค
กุญแจเดี๋ยวเอาที่
ใส่แล้วใส่แล้ว
พระครู
ขอความร่วมมือจากพอวุฒิเกียรตินะครับ พอวุฒิเกียรติจำปาแก้ว ขอร้องนะครับ ขอผู้ร่วม ไปยก ไปจับขึ้นซอยกัน ก็ให้ไปติดต่อกับ ผู้จัดการของหมู่12คือติดต่อว่ากันเป็นวัฒนมาทรงอยู่น้ำผู้ใด คาดว่าอินบันกันที่นี่ก็นะครับหวังว่าคงได้รับความร่วมมือนะครับขอบคุณครับ
เวลาแล้วนะครับ <laughs> ผู้ท่านได้กินน้ำนะครับผู้ที่ทั้งเท่งนะครับผู้ทั้งเท่งไม่กินน้ำ
ใส่เลย คน ผมกัน โอเค
ที่ทางมา นะครับ
เดี๋ยวผมสั่งมาที่เม็ดๆนะ
ผมนี่ถ้าไม่มีงานไหนบ้านผมนี่ถ้าผมทำงานถ้าผม
ฝากไม้นะครับที่ มาซอยอยู่นี่นะครับ เอา เว้ยไอ้ไม่ยั
เอางัด
อันสุดท้าย ของได้เอา
เดี๋ยวทางไหนยังเป็น
แม่พัดลมมาล่อแม่ได้แม่
ตอนนี้ได้เอา ได้ได้ไหมของใครของมันดูของใครของมัน
แม่พัดลมมาล่อแม่ แม่พัดลมมาล่อแม่เอาทำเดียว
ดูของใครของ
ตรงกลางได้แล้วก็ผลักนี่นิดเดียว
เอาเบอร์ 3ครับเบอร์สุดท้ายเบอร์ 3 ก็เป็นพัดลมเราได้มันพัดลมสั่ง
เอาดูมุมใครมัน มุมใครมุมมัน
ไอ้นาคนี่ ประกันบอกว่า
นะ อ่ะ
บอกตีลังกายังได้เลยเดี๋ยวผมแกะได้ผมตีลังกาแกะ ที่หน้าปัด
เดี๋ยวเลย
หน้าปัด
เดี๋ยวเลย เดี๋ยวเลยนะคุณ เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวเลย
เท่มากเป็น
ได้ไหมเดี๋ยว
นี่กินข้าวกันเลยอย่างนี้ รู้ครับ ไม่สลิงมันขวางร่องปูนนะอย่างเงี้ย ต้องตามสลิงแล้วแหละ
ตามสลิงก็
ไม้กระแทกเหรอ เห็นกลางไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เส้นใครเส้นมัน
โอเค
ได้
เดี๋ยวอย่าดึงไปมาก เอาเลย ได้ยัง
เดี๋ยวนะไปทำไปเฮ้ยช่วยผลักมาหน่อยดิ
ผลักไปไหน
ตรงนี้เลยที่ผมถ่ายแบบมาจากศิลาจารึกจริงเลยนะ ย่อส่วนขยายส่วนจากศิลาจารึกจริงของสมัยพ่อขุนรามเลย